ยาแก้อาการ นานมาแล้วมีหมอชาวบ้านคนหนึ่ง ซึ่งในที่นั้นเขามีชื่อเสียงมาก เขาเป็นหมอที่ดีที่สุดในหมู่บ้านนี้ และชื่อเสียงกิตติศัพท์ของเขาก็เลื่องระบือไกลไปทั่วทั้งเมือง และเลยไปยังเมืองอื่นๆอีกด้วย ทุกๆคนพูดยกย่องหมอผู้นี้ว่า ถ้าใครได้รับยาที่ปรุงโดยหมอแล้วแล้วก็ โรคใดๆที่เป็นอยู่ก็จะหายได้ในเวลาไม่นาน และเพราะเหตุนี้ที่บ้านของหมอผู้นี้จึงมักจะมีคนไข้มากมาย หนาแน่นตั้งแต่เช้าจนกระทั่งมืด หมอต้องจ้างคนมาช่วยเหลือหลายคน เพื่อคอยช่วยเหลือเขาในการรักษาคนไข้จำนวนมากมาย ที่เดินทางมาจากทั่วทั้งเมือง เย็นวันหนึ่ง มีหญิงชราคนหนึ่งมานั่งรอพบหมออยู่ในห้องเล็กๆที่จัดเตรียมไว้ นางมีอาการไม่สบายใจ มีความกังวลใจเหมือนกับคนไข้รายอื่นๆทั่วไป เมื่อถึงคิวของนาง คนที่มาช่วยหมอจึงพานางไปพบหมอ เชิญจ้ายาย ยายเป็นอะไรหรือ ยายถึงได้มารอพบหมอจนเวลาค่ำมืดเช่นนี้ ยายดูเหน็ดเหนื่อยมากทีเดียว มีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นกับยายหรือ หมอให้การต้อนรับนางอย่างอบอุ่น หญิงชราตอบหมอในอาการลังเลอยู่บ้างว่า สวัสดีจ้าคุณหมอ ดิฉันไม่ได้เจ็บไข้อะไรหรอกค่ะ แต่ว่าดิฉันไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องเดือดร้อนที่ลูกชายของดิฉันนำมาค่ะ อ๋อ หมอเข้าใจแล้ว และลูกชายของยายมีอาการเป็นอย่างไรล่ะ หมอได้ถามขึ้น หญิงชราตอบอย่างอึดอัดใจอยู่บ้าง คุณหมอ ลูกชายของดิฉันมีนิสัยที่ไม่ดีจ้ะ และดิฉันคิดว่าคุณหมอจะสามารถรักษานิสัยที่ไม่ดีของลูกชายดิฉันได้ โดยที่คุณหมอจะปรุงยาวิเศษรักษา นิสัยที่ไม่ดีน่ะหรือ นิสัยแบบไหนกันล่ะ ขอให้คุณยายได้บอกหมอตามตรงมาเถิด ว่านิสัยที่ไม่ดีของลูกชายของคุณยายนั้นเป็นอย่างไร หญิงชราทอดตาลงต่ำอยู่ครู่หนึ่งในอาการลังเล ครั้นแล้วนางก็พูดกระซิบเบาๆ เพื่อไม่ให้คนอื่นได้ยิน นอกจากหมอเท่านั้น คุณหมอคะ ดิฉันรู้สึกอายเหลือเกิน ที่จะบอกคุณหมอค่ะ คือลูกชายของดิฉัน แกชอบขโมยของของคนอื่น เขาเป็นคนขี้ขโมยโดยสันดาน เขาเริ่มจากขโมยของเล็กๆน้อยๆในตอนเด็กๆ และตอนนี้เมื่อโตขึ้นมา เขาก็เริ่มจะเป็นมหาโจรแล้ว และที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้นก็คือ เขาดันเป็นคนที่ฉลาดและใจกล้าอีกด้วย ดิฉันเกรงว่าต่อไปเขาจะกลายเป็นคนนอกกฎที่ก่อเรื่องไม่หยุดและสร้างเรื่องวุ่นวายให้กับบ้านเมือง คุณหมอคะ คุณหมอโปรดช่วยเขา ให้นิสัยขี้ขโมยนี้ได้หายไปด้วยเถิด หญิงชรากล่าววิงวอนอย่างจริงใจ แม้ว่าหมอจะเคยได้ยินเรื่องเศร้าๆมามากมาย แต่เรื่องนี้ก็เพิ่งจะได้ยินเป็นครั้งแรก ดังนั้นเขาจึงไม่แน่ใจว่าเขาจะปฏิบัติต่อหญิงชราผู้มีความกังวลคนนี้ได้อย่างไร และหมอเองก็จะนิ่งอยู่เฉยไม่ได้ ดังนั้นเขาจึงตอบในท่าทีที่ให้ความมั่นใจแก่นางว่า คุณยาย ในกรณีที่คนไข้เป็นเช่นนี้มีน้อยมาก แต่หมอจะปรุงยาบางอย่างที่ได้ผลสำหรับรักษาอาการขี้ขโมยของลูกชายของยาย ยายไม่ต้องเป็นกังวลนะ หมอพูดพลางเอามือลูบหลังของนาง เพื่อทำให้นางสบายใจ ในขณะที่พาออกมาส่งยังห้องรอคอยที่จะรับยา ขอบพระคุณมากๆเลยจ้ะคุณหมอ ถ้าคุณหมอสามารถรักษานิสัยชั่วของลูกชายของดิฉันได้ นั่นแหละ คือความปรารถนาเพียงประการเดียวเท่านั้นที่มีอยู่ในชีวิตของดิฉันค่ะ และก็ทำให้ดิฉันสามารถนอนตายตาหลับได้ หญิงชราพูด พลางก้มศีรษะลงต่ำ ราวกับว่านางกำลังกระทำการสักการะต่อผู้เป็นหมอ หลังจากนั้นหมอก็หายเข้าไปในห้องปรุงยาของเขา ทำการปรุงยาและนำออกมาส่งให้แก่หญิงชรา พลางพูดว่า ยาย นี่แหละ คือยาขนานพิเศษที่หมอปรุงสำหรับลูกชายของคุณยาย มันเป็นยาชนิดผง ยายบอกลูกชายของยาย ให้เขากินในตอนที่เขากำลังจะเริ่มลงมือขโมยของนั่นแหละ นี่เป็นข้อสำคัญมาก ขอบคุณค่ะคุณหมอ ดิฉันจะบอกลูกชายของดิฉันอย่างแน่นอน ถึงสิ่งที่คุณหมอได้บอกดิฉันค่ะ ดิฉันขอขอบคุณคุณหมออีกครั้ง หญิงชรากล่าวด้วยความสำนึกถึงบุญคุณเป็นอย่างสูงก่อนจะกลับบ้าน ในทันทีที่หญิงชราออกไปจากบ้านหมอ บรรดาผู้ช่วยต่างมองซึ่งกันและกันด้วยความสงสัย เพราะว่าผู้ช่วยเหล่านั้นได้มองเห็นความเป็นไปในระหว่างที่หญิงชรากับหมอพูดคุยกัน ครั้นแล้วผู้ช่วยคนหนึ่งก็พูดกระซิบขึ้นว่า ฉันรู้ว่าเจ้านายของเราเป็นหมอที่ดีเยี่ยมที่สุดในเมือง แต่ฉันสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับแม่ของมหาโจรนี้ เราไปถามเจ้านายเราดูเถิด พวกผู้ช่วยของหมอต่างพากันมาถามหมอถึงยาที่หมอได้ปรุงให้กับหญิงชราไป เพราะพวกเขาต่างรู้กันว่าหญิงชราผู้นี้มีลูกชายที่เขาลือกันว่าเป็นมหาโจรในเมือง นายขอรับ หญิงชราผู้นี้ป่วยเป็นโรคอะไร นางมาหาด้วยอาการกลุ้มใจเกี่ยวกับลูกชาย เพราะลูกชายแกป่วยนะสิ หมอจึงปรุงยาชนิดใหม่ให้แก่หญิงชรานั่น และยานี้ก็จะสามารถรักษาอาการของลูกชายของนางได้อย่างแน่นอน หมอ ลูกชายแกเป็นมหาโจรเชียวนะ ใครๆเขาก็ลือกัน เราช่วยโจรจะดีหรือหมอ จะเป็นโจรหรือเป็นคนชั่วร้ายเพียงใด ในอาชีพหมอก็ต้องรักษาเขา ส่วนในเรื่องการกระทำความผิดก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ส่วนยาที่หมอปรุงให้น่ะ จะช่วยรักษาให้เขาเลิกเป็นโจรตลอดชีวิต ฮะ ทำไมจึงรักษาได้หรือ ผู้ช่วยต่างตกใจ แต่หมอก็ไม่ได้ตอบ ได้แต่ทำหน้ายิ้มยิ้ม เมื่อผ่านไป2 วัน พวกผู้ช่วยก็ได้กลับมาถามหมออีกครั้ง คุณหมอครับ พวกเราได้ถกเถียงกันถึงปัญหา เกี่ยวกับการที่คุณหมอปรุงยารักษาโรคโจรเป็นเวลา2 วันแล้ว แต่ว่าพวกเราก็ยังคงสงสัยอยู่และไม่ได้คำตอบ ขอให้คุณหมอได้โปรดบอกเราเถิดครับว่า ยาชนิดใหม่ที่คุณหมอปรุงสำหรับรักษาโรคชนิดนี้คืออะไรกัน พวกเขารีบมาถาม เอาล่ะ หมอจะอธิบายให้ฟัง พวกขี้ขโมยและพวกโจรนี้ ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยป่วยเป็นอะไรกันหรอก พวกนี้มักจะมีประสาทที่เข้มแข็งเสียอีกด้วยซ้ำ แต่มันเป็นความพอใจที่พวกเขามีนิสัยเป็นโจรโดยกำเนิดเสียมากกว่า เมื่อหญิงชราบอกหมอเกี่ยวกับลูกชายของนาง มีนิสัยเป็นคนขี้ขโมย หมอจึงคิดขึ้นมาทันที ถึงวิธีการที่จะขัดขวางการเป็นขโมยของเขา ดังนั้น หมอได้ปรุงยาขึ้นมาใหม่ขนาดหนึ่ง ซึ่งมีสรรพคุณในการทำให้ปอดแห้ง เมื่อเขากำลังจะขโมยอะไรสักอย่างหนึ่ง หัวใจของเขาจะเต้นเร็วขึ้น เมื่อหัวใจของเขาเต้นเร็วขึ้น ยานี้จะออกฤทธิ์ทำให้ปอดของเขาแห้ง และเขาก็จะไอตลอดเวลา และไอไม่หยุด พวกท่านคิดว่าท่านจะขโมยอะไรได้สักอย่างหนึ่งหรือไม่ เมื่อท่านเกิดอาการไอขึ้นมา เสียงไอนี้ก็จะทำให้มีคนได้ยิน และก็จะถูกจับ นี่แหละคือยาผงสูตรใหม่ที่ใช้สำหรับรักษาโรคขี้ขโมย ที่หมอเป็นคนปรุงขึ้นมา เมื่อทุกคนได้ฟังแล้วก็รู้สึกทึ่งและตะลึงในความเก่งกาจของหมอ พวกท่านรอดูแล้วกัน หลังจากนี้อาจจะมีข่าวอะไรเกี่ยวกับมหาโจรผู้นี้ กล่าวถึงหญิงชราเมื่อได้หาหมอแล้วก็ได้นำยาไปให้ลูกชาย นางเองก็ฉลาดไม่แพ้ลูกชาย นางแกล้งบอกว่านี่เป็นยาเพิ่มกำลังให้กินในตอนจะเริ่มงาน เมื่อลูกชายเห็นดังนั้น ก็ได้นำไปกินตอนก่อนจะลงมือขโมยทรัพย์สิน และไม่นานก็มีข่าวว่าทางการสามารถจัดการกับมหาโจรผู้นี้ได้ เมื่อได้รับโทษและพ้นโทษออกมา เขาก็กลับมาเป็นโจรอย่างเก่า แต่แล้วก็ต้องโดนจับอีกจนแล้วจนเล่า จนเขาคิดเลิกขโมยของไปเอง ทำให้ผู้เป็นแม่กลับมาหาหมอวิเศษนี้ เพื่อทำการขอบคุณอย่างสุดซึ้ง